Wow.
วิน วินมึงกูอาจยังไง
อ่ะ
เอ่เจอศพแถวๆจุดเกิดเลยครับ
อ่าอ้าว
Why
อุ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้เราอยู่กันสี่
Double kill
ผมคิดว่าน่าจะเป็นการ
คน
double kill
สามไม่ใช่เหรอ
ใช่
ใช่
อีกคนแค่เดินผ่านเฉยวิน
ในตอนปิดไฟผม อ่า เอาล่าสุดที่ผมเห็นคือเห็นคุณ FBI Open Up
เขาอยู่ในห้องเขากำลังไปเติมน้ำมันอ่ะคุณ FBI อ่ะ
อ่า
เห็นเขาเดินขึ้นบนไปซ้ายบน
เขากำลังเติมน้ำมัน
อืม
แล้วก็ครั้งที่สองผมเห็นพี่
ก็เหมือนเขาลงมา
ด็อกเตอร์บันโอเนี่ย
ใช่
อ่าฮะ
อันนี้คนนี้ไม่เห็นเลย
ตอนผมเห็นก่อนหน้านั้นก่อนหน้าที่ผมจะ
น้องแบงค์
report นะก่อนหน้าที่ผมจะเจอ
พี่อยู่ขวามือตลอดเลยน้องอะตอม
น้องอะตอมอะ
อะตอม
น้องอะตอม
เพราะว่า
อุ้ยใครบอกอะไรอ่ะอ๋อ
น้องอะตอมอะไรอะตอม
พิมพ์
สี่
ยังไม่ได้
แต
คน
พูดอะไรเลย่
ผมรู้สึกได้ว่ามันเหมือนจะเป็นการ double kill
ใช่
เขาถามว่ามีใครบ้างน่ะ
ข้างบนสองศพเลยเหรอ
สี่คนมีใครบ้าง
สี่คน
มีผมกับพี่เกมอ่ะอยู่ด้วยกันแล้วสีเอ้ยผมกับพี่เกมแล้วสีขาวใช่ปะตั้งแต่ห้องไฟแล้วก็ลงมาแล้วก็เห็นสีเขียวเข้มอ่ะ
สีขาวเออใช่สามคน เสียเขียวเข้มเดินผ่าน
อยู่ข้างบนป่ะแล้วลงมาจะเข้าห้องน้ำมัน
อยู่ข้างบน
ส่วนผมอยู่
ใช่อยู่ข้างบน
ห้องส่องกล้องเหรอ
ไม่รู้ว่าแต่เห็นเดินเข้าห้องน้ำมัน
แล้วเดิน ที่ประจร
ผมอยู่เมด
อุ้ย
เห็นแค่เนี้ย
เบย์กับสีม่วงสีม่วงดีนี่คือใครนะ
แดน
ผมเองพี่แบงค์
แดน
ขอบคุณครับ
อืม อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องชาย ใช่เราอยู่กัน
เมื่อกี้กูอยู่กับใครอะ
ฝั่งขวามีสี่คนเอ้ยมีสามคนดิ
พี่อะตอมอยู่ไหนวะ ผมไม่เห็นพี่
ตอน
ใคร
อะตอมเลย
ผมมาลง
ใครที่ดูกล้องดูดาวอยู่อะ
สี่คน
ผมน่ะ
ผม
ออกมาคนแรกออกมาจากจุดเริ่มต้นนะคนแรกเลยเพราะว่าต้องมา
เคนเนาะ
ใช่
ทิ้งขยะ มาทิ้งขยะซ้ายล่างแล้วก็ตอนนี้อยู่ห้องชีพจร
ผมเป็นคน
แต่ไฟมันดับนะพี่ไม่ไปซ่อมไฟเหรอ
หมดแล้วมั้ง
ไม่ได้ไปเพราะว่า
มาหมดแล้ว
ผมเห็นแค่สีขาวกับพี่เกมอ่ะ
เดินเลย มันเดินเลยจุดซ่อมไฟมาไกลแล้วก็เลยเออ
สีขาว
ไม่แวะ
คุณเกมนี่สีแดงเนาะ
อ่ะ เดี๋ยว
อ้าว
ใครโหวต
ทำไมเป็นอะตอมอะ
กูเฉยอ่ะบ๊ายบายเจอกันทั้งนั้นละบ๊ายบาย
เอา เอาอะไรวะใครนัววะเนี่ย
เฮ้ยเขาเป็นคนดี
ใครนัว
วะ
วัด
อย่างงงเลย ไม่สีขาวด้วยแหละนะ
วินเอาไงวิน
ปะซึ้ง
ฮ่าฮ่า
เย
อ่ะ
้
เย
ฮ่าฮ่
บอกแล้วพี่อะตอม
้
า
เป็นคนดี
ลาโหวต 120วิอะเวลาโหวตมัน
กู ตายได้ยังไง
น้อยไป
มันน้อยไปเหรอ
น้อยจริงๆนะ
เฮ้ยไปเรื่อยไปเรื่อย
ไปกันเลยพี่อะตอมเย้
เอ้ย เหมือนว่ากูจะต้องตายอีกแล้ว
ใส่ใส่นัว
อุ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ย
โหร้ายกันเกิน
เอ้าเป็นกับพี่เกมอีกแล้ว
อุ้ย
เอ้าลืมปิดไหม
พี่เป็น
โอ้
แล้วเป็นจริง นี่คนมันดูแหลกๆไหม
อย่าแม้แต่จะคิด
ครับ
ศพอยู่ตรงนี้เลยใกล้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 ๆลาวาเลย
อย่าแม้แต่จะคิดนะพี่อะตอม
อยากไม่จะคิดอะไรอ่ะ
ลาวาคืออ๋อ
ลาวาคือตรงกลางใช่ไหมไม่ไม่ก็คือนี่กับบูบี้ไอ้นี่ไงออกจากไอ้นี่มาด้วยกันออกจากห้องชีวิตมาด้วยกันไง
แต่ว่าไอในห้องชื้อแต่พี่มุกมาจากไหน
อืม
ที่มาจาก ฝั่งขวาไอ้ฝั่งซ้ายที่มันลงมาจากห้องแอดมินอะ แล้วพี่ก็เดินขึ้นไปเจอสีแดง ตอนไฟดับ
ผมไปซ่อมไฟแล้วเห็นพี่เคนเอ้าพี่เคนตาย
ก่อนมีคนแก้ไฟอะ
แล้วก็เห็นสีเหลืองอยู่ห้องไฟสามคนไม่มีใครมาซ่อมไฟ
อืมอยู่กับพี่ตลอด
ผมไม่ได้ไปใช่ไม่ได้ไปซ่อมไฟ เพราะว่าเมื่อกี้อยู่ขวาบนแล้วก็ลงมา แล้วก็ไปทำ quest
แล้ว มีใครเห็นสีเขียวเข้มไหม แต่สีเขียวเข้มเขาทำ
พี่ฟ้าบอก
quest อะ
ทำ quest ไม่เจอใครเลยครับ
ทำ quest ไม่เจอ
ไม่เจอใครเลย
อยู่ในคอมมู
ไม่ใช่บูบี้นะไม่น่าใช่ไม่น่าใช่บูบี้เพราะว่าบูบี้ไม่
เออ
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย
น่า ไม่น่า ไม่น่าปลีกตัวไปฆ่าได้เร็วขนาดนั้นคือ มันแค่แป๊บเดียวนะไม่ถึง2 วินะไม่น่าจะไปฆ่าใครได้
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย
แล้วศพคุณเคนตายตอนไหน
ไม่รู้แต่เปิดแต่เมื่อกี้ก่อน
แต่ ตอนนี้สามศพอะ
ใช่แต่เมื่อกี้ไปกดแล้วมันขึ้นมาแล้วอะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
ใช่เหรอ
ชีพจรอะไม่ขึ้นแล้วอะ
เอ้ารอบแรกไม่มีใครตายเหรอ
รอบแรก รอบแรกเป็นกดตุ่มโหวตไง ไม่ได้มีใครตายเนี่ย
งั้นก็ต้อง
อันเนี้ยตายสาม
เออ
เป็นหอยปีหนึ่งนะดูเดือดเหลือเกิน
เหตุการณ์มันเป็นยังไงนะไอ้ขวาล่างอะไอ้ฝั่งขวา
ไอ้สัส
แต่ในสามคนยังไม่เจอใครเลยอะ
ห้องชืด ห้องลาวา
สามคน
งง
ใช่
ที่ตายอะ
สามคนเนี้ยไม่เจอใครเลยมาเจออีกทีก็เป็นศพไปแล้ว
อืม
เช่นกัน
สีแดงอะสีแดงมีอะไรจะพูดไหมครับ
เห็นแต่พี่เคนที่ไปซ่อมไฟ
มีอะไรจะพูดไหมครับสีแดงหรือว่าใครก็ตาม
ที่เจอสีแดงอยู่ข้างบนนะ
สีแดงอยู่บนใช่ไหมบนขวาถูกไหม
ผมไม่เห็น
ใช่
ก็
แต่ว่าศพมันตายนานยังอะ
นานแล้วอันนี้คือ3ศพ
ใช่ต้องมีศพหนึ่งที่อาจจะตายก่อนแล้วอาจจะเป็น double kill หรือไม่ก็
บูบี้ดูไอ้นั่นอยู่เหรอชีพจรเหรอ
double ไปรอบหนึ่งแล้วก็
ผมดูทุกหนแห่งผมแบบผมไปดูกล้องวงจรปิดผมไปดูชีพจรผมไปดูแอดมินผมดูทุกอย่าง
ทำไมไม่เห็นที่กล้องวะ ไปตอนไหน
ผมอะดูยันลาวาเลยอะ
มุด มุด มึงมุดท่อปะเนี่ย
ผมแบบ
<laughs> ชอบมาดูเหรอ
โดดลงไปลาวา
มึงมุดท่อไปดูปะเนี่ย
ไม่เห็นบูบี้นะ
มึงไปไวยังวะ
ห้องไฟไม่มีนะ
เออไปไววะมุดท่อไปดูปะเนี่ย
เออ
สีแดงเขาอยู่ไหนอะ
เออสีแดงอยู่ไหนอะ
สีแดงบอกว่า
สีแดงอยู่ข้างบนอยู่บนขวาพี่มุกบอกนะเท่า
อืม
ใช่พี่เจอ
ที่จากที่พี่มุกบอก
ซึ่งศพมัน
บน
ตอนก่อน
กระจายกัน
ขวาศพอยู่
ที่จะกดตุ่มอ่ะ
ศพอยู่แอดมินนะ
ก่อนซ่อมไฟอ่ะ
โหวตอะไรดีอะ skip เหรอหรือเอ้ยเราต้องโหวตปะ
ชมพู
ยังไงอะ ฮัลโหล เอา
skip skip พี่กด skip
โอเค ผมโหวตตัวเอง
<laughs> บดทำไมวะ
ขึ้นโหวตตัวเองทำไม
ใครมันโหวตผมวะ
มึงเป็นปะเนี่ย
คนที่อยากตายนะก็ต้องได้ตายสมชื่อนะ
ไม่เดะ บูบี้โหวตผม
เป็นกับไอ้วินอีกแล้วเชีย
กวิน
คือ
อ้าว
มึงเป็นอีก
พูดอยู่
แล้วเหรอ
แล้วเนี่ย
5 วิสุดท้ายว่าสีชมพูไม่มีใครโหวตกับผมเลย
เดี๋ยวนายพูดตอนไหนนายไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่มีนะ
กดไมค์พูดอยู่สีชมพู
ตอนไหนวะ
เขาเดินคู่กันสองจุดเลย
ไม่มีใครได้ยินเลยอ่ะ
มึงลืมกดไมค์หรือเปล่า
กด
เห็นได้ยินเลย
ไมค์ขึ้นด้วยเนี่ย
ไม่มีใครได้ยินเลยนะ
ไม่ได้ยิน
โอ้โฮไมค์
ว่าพี่
ไม่มีเลย
ผมแม่งกากเกิน